สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะไปรับลมเย็นๆนะคะชิลๆยามดึกนะคะที่วังหลังนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะสวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาพาทุกคนนะคะไปกินร้านอาหารนะคะชื่อว่าร้านอะไรนะ
ต้นมะกอก
ต้นมะกอกโอเคคือร้านเขานะคะให้จอดรถที่จอดรถวัดระฆังแล้วก็เดี๋ยวจะมีรถมารับนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ารถอะไรจะมารับเราเนาะ
อันนี้มารับด้วยใช่ไหมคะ โอเค
โอเคค่ะ
ติดกลับมา
ใช่ค่ะโอเคค่ะตอนนี้เราก็ขึ้นรถกันแล้วนะคะก็จะเป็นรถตุ๊กๆแบบสีสันแบบว่าดูแบบว่าสวยงามนะคะ ก็เดี๋ยวเรากำลังเดินทางไปที่ร้านกันนะคะ เส้นที่เราขับผ่านนะคะก็จะเป็นเส้นซอยวังหลังนะคะแล้วก็ข้างๆก็จะเป็นวัดนะคะบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะก็มันไม่สามารถขับรถเข้าไปเองได้นะคะต้องมีรถมารับแล้วก็ขับเข้าไปส่งที่ร้านนะคะ ก็มาถึงกันแล้วนะคะสำหรับร้านนะคะต้นมะกอกนะคะอยู่ที่ชั้น2นะคะ เดินขึ้นไปบันไดนะคะบรรยากาศดีมากๆเลยแล้วก็พนักงานน่ารักนะคะ เดี๋ยวไปดูวิวข้างบนกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ ข้างบนบรรยากาศดีมากนะคะ สวยนะบรรยากาศดีบรรยากาศดี
ไม่ใช่ห้องแอร์
สวยไหม เดี๋ยวอินเสิร์ตด้านหลังให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะสำหรับร้านนะคะต้นมะกอกนะคะเป็นบรรยากาศที่แบบชิลๆสบายๆนะคะเหมาะกับการแบบมาพักผ่อนมา แบบว่ากินข้าวกับครอบครัวหรือว่านัดพูดคุยค่ะหรือว่ามาเที่ยวกับแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะคะส่วนอาหารเอยลืมถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูค่ะแต่ว่ามีเมนูบางส่วนนะคะที่เอ้ยถ่ายให้ดูอย่างเช่นผัดไทยปลาหมึกผัดไข่เค็มนะคะแต่ว่าเมนูที่เอื้อยชอบสั่งก็จะเป็น แกงปูใบชะพูนะคะซึ่งทานกับเส้นหมี่ถ้าสำหรับใครที่ชอบแล้วนะคะก็แวะเข้ามาดูกันได้นะคะแถววังหลังไปเราจะขึ้นไปด้านบนนะคะชั้นไหนนะ ชั้น 5เดี๋ยวเราจะไปดูร้าน4 3 3 4 2สักอย่างบาร์นะคะข้างบนก็จริงๆแล้วที่นี่เป็นเหมือนแบบโรงแรมให้พักแล้วค่ะแล้วก็มีร้านอาหารหลายๆชั้นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะมาถึงแล้ว โอเค ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ สำหรับใครนะคะที่ชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะก็ชิลๆสบายๆนะคะก็แวะมาที่นี่ได้นะคะบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะแล้วก็เงียบสงบด้วยในช่วงนี้เนาะช่วงโควิดก็ต้อง มาช่วยกันอุดหนุนร้านในประเทศไทยของเรานะคะ สำหรับใครที่แบบว่าชอบทานอาหารแล้วนะคะตอนกลางคืนนะคะร้าน342บาร์ด้านบนนะคะก็จะมีวิวบรรยากาศดีๆนะคะเป็นบาร์เล็กๆเนาะแล้วก็มีเบียร์ไทยนะคะที่มีรสชาติอร่อยนะคะเอ๊ยดื่มไปเป็น ชบาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็คือเป็นเบียร์ที่แบบหอมมากๆเลยแล้วก็แบบคือไม่หนักจนเกินไปนะคะเหมาะสำหรับแบบมาจิบชิลๆรับลมชมวิวบรรยากาศกลางคืนนะคะรอบๆนะคะริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ สำหรับใครที่ชอบบรรยากาศชิลๆแล้วนะคะว่าที่นี่ตอบโจทย์มากๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือต้องจองนะคะ ถ้าไม่จองนี่คือแบบคนค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่าก็ไม่ต้องห่วงนะคะเรื่อง Social Distancing คือจริงๆเขาจัดโต๊ะได้ค่อนข้างห่างกันมากๆ แล้วก็พนักงานน่ารักบริการดีนะคะ บรรยากาศแบบว่าเล็กๆน่ารักชิลๆนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบแบบว่ามองวิวกว้างๆเห็นวัดวาอารามเห็นแสงสวยงามเนี่ยที่นี่ตอบโจทย์เลยค่ะสำหรับเรานะคะเป็นคนไทยเนาะเราก็เที่ยวไทยนะคะช่วยกันอุดหนุนของไทยนะคะขอบคุณสวัสดีค่ะ